สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาค่ะกินก๋วยเตี๋ยวกับโบ ขออภัยกับหน้าสดนะคะเพื่อนๆ <laughs> หน้าสดมาก ก๋วยเตี๋ยวเนื้อค่ะ โอ้ไม่ใช่โทษทีค่ะก๋วยเตี๋ยวหมู เตี๋ยวหมูน้ำตก ฝนจะตกครึ้ม อาจจะไม่ค่อยเห็นแสงเท่าไหร่นะคะเพื่อนๆอาจจะมัวๆหน่อยเพราะมันครึ้ม โบนั่งอยู่ในห้อง มันจับไปด้วย เพราะว่าที่วางก๋วยเตี๋ยวโบนี่แบบสวยมากเลย นิดเดียวก็คือคว่ำเลย <laughs> เราผักกวางตุ้งค่ะ หมู อร่อย ผักกวางตุ้งก็ชอบดิบๆนะคะ กินดิบๆมัน จะกรอบมันจะหวานแต่พอไปลวกมันจะมีรสชาติออกขมๆขมนิดๆแต่มันก็อร่อยเหมือนกัน แต่ชอบแบบดิบมากกว่า ข้างนอกมีลม ข้างนอกมีลมข้างในก็มีลมค่ะ อันนั้นลมธรรมชาติ อันนี้พัดลม <laughs> ไปแล้วค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย